มันก็ได้เวลาแล้วนะครับที่ผมจะได้มีเด็กเดินกับเขาสักที นี่วันนี้เราจะไปรับคนที่ชื่อว่าเบนจิมาเป็นเด็กเดินกัน โอเคมาอัปเดตห้องผมหน่อย วันนี้ก็มีการจัดสัมภาระอะไรเล็กน้อยใหม่ๆนะครับ นี่ มีทั้งจัดแบบว่าระบบน้ำอัตโนมัติกับระบบดินอัตโนมัติ แล้วก็ซื้อ shelf อะไรเพิ่มนิดหน่อย และผมก็ขอนำเสนอตู้แพ็คอัจฉริยะ ที่เราสามารถแพ็คได้แบบกึ่ง auto แล้วกัน เกือบจะ auto auto มืออยู่นิดหน่อย โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มีต้นไหนโตมั่ง test เลย เราก็แค่ใส่ตัวผลิตภัณฑ์ของเราลงไป เสร็จแล้วกด แพ็ค เสร็จแล้วก็ drop ดัน นี่มีการดันลงนิฟเองด้วย แต่ว่าบางทีมันอาจจะพลาดนะฮะ ถ้าใส่ไม่ลงถุงก็ต้องหยิบขึ้นมาใส่เอง แป๊บนึงนะ เอาเอากะใหม่ ถ้าคนเซียนๆแล้วผมว่าน่าจะเร็วอะ แต่ว่าผมต้องเล็งหน่อยนิดหน่อย เนี่ยโคตรสะดวก สะดวกเกิน และจริงๆแล้วผมก็เพิ่งค้นพบนะครับว่าเราสามารถขายสินค้าที่เป็นพันธุ์อื่นได้ด้วย แต่ว่าผมไม่ได้ไปเปิดในตัว Product จริงๆอะมันสามารถเปิดได้ว่า list for sale ไหมอะไรเงี้ย และแบบงมตั้งนานไงกว่าจะได้ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้ขายไปเยอะแล้วแหละ เนี่ยขายเกือบหมดแน่ โอ จี คุด อันนี้ โอ จี คุดแบบกาก อันนี้ Sour Diesel แล้วก็ Green Crack Green Crack หมดนะเนี่ย เดี๋ยวหูยอะไรวะเนี่ย Hello อะไรเนี่ย เต็มหมดเลย โอเค แล้วก็อาจจะต้องสั่งเพิ่มหน่อย I want to pay I we need to meet up เฮ้ย meet up ทำไมอะ Agree I be the in the waste construction site for the next six hour ก่อนจะ next six hour อะ ขอของก่อนได้ไหม สาม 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 แล้วก็ อันนี้มาสองก่อนเฮ้ย ได้แค่นี้เอง โอ้โห อีกห้าชั่วโมงได้ จัดไป เดี๋ยวเราไปหาเบนจิกัน เอาปีนหลังคาเฉยเลย ตอนนี้เงินผมก็มีถึง เจ็ดพัน แล้วนะ ก็เนี่ยเลย หกพันแปดร้อย บวกกัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาท เจ็ดพัน น่ะ รวยอ่ะ ตอนนี้รวย เอาเป็นว่าผมตั้งใจทำงานอย่างเดียวเลยนะ ผมไม่ได้เข้าคาสิโนหรืออะไรเลย แล้วก็ได้สเก็ตบอร์ดแดงมาแล้ว ไม่แน่ใจว่าคลิปก่อนพูดไปอย่างสเก็ตบอร์ดแดง แต่เหมือนผมเพิ่งซื้อนะ โอเคไป หาเบนจิดีกว่า แต่ก่อนอื่นผมว่าแวะไปส่งของก่อนดีกว่า มันใกล้ๆกันอะเนี่ย แค่นี้เอง สวัสดีครับ อันนี้เอาห้าอัน หุ้ย เวรกรรม ตำรวจเห็น ไปละเด้อ ตำรวจนี่มันจ้องจะจับผิดผมตลอดเลย แล้วตอนนี้ผมสเก็ตบอร์ดอย่างเซียนแล้วไง คือไม่กลัวเลย สไลด์แบบสบายๆ กระโดดเล่นท่า แล้วก็วิ่งเข้าบ้านเหมือนเดิม บ้านคือแหล่งพักพิงของเรานะครับ ถ้าเราอยู่ในบ้านก็ไม่มีใครทำอะไรเราได้ ฮัลโหลเดนจิอยู่ไหม เฮ้ยหวัดดีเบนจิ Do you want to work for me นี่ อยากทำงานให้ฉันไหม เอาสิ I'll be dealer for you but there is ห้าร้อย signing fee and I'll take twenty cut อ๋อ มันจะให้เราแบบว่าจ่ายเริ่มต้นก่อน ห้าร้อย แล้วก็มีการคิด คิดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อดีล ก็ได้นะ จัดไป Thank you. Bring me some product and assign some customer to me and I'll get to work. โอเค ไปเอาสินค้าของนายมาให้ฉันแล้วก็ เออเลือกลูกค้าที่จะเอาไปให้ แล้วก็เดี๋ยวฉันทำงานให้ จัดไปเบนจีนั้นเริ่มเลย นี่ขอทำแล้วก่อนแล้วกัน You can assign customer me with dealer management app on phone App on phone อ๋อ มีแอป dealer แล้วด้วยเบนจิอ๋อ อย่างงี้เหรอ assign customer หน่อย อ๋อ ได้แค่ แปด คนเว้ย งั้นก็ผมขอสุ่มๆก่อนแล้วกัน ปีลุดวิกลุดวิกด้วย อ่ะ สนิทกัน เจสซี่ด้วย อ่ะ เอาให้ครบเลยชี้อันนี้ไป เป็นกิน โอ้โห กินแคค พอขายไหมวะ เฮ้ย พอขายอยู่ กินแคคกับ โอ จี Kush ขอนิดนึงแล้วกันนะเนี่ย แล้วก็นี่แบ่งกันนะ คนละสิบไป Thank you boss อุ้ยผมเป็นนายคนแล้ว ผมเป็นเจ้านายคน Wait for Benji to complete a deal โอเค ตอนนี้ก็คือรอให้เดนจิมันไป complete deal แรกก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมไปส่งของก่อน มันใกล้เคอร์ฟิวแล้ว น่ากลัวว่ะ เอ้าลุงโทรมาเหรอ สวัสดีครับลุง ด้วยการช่วยเหลือของเบนจิ โอ้โห คุยไม่ได้แล้ว โทษที เคอร์ฟิวแล้ว จะเคอร์ฟิวแล้ว ถ้าผมคุยนะผมโดนจับแน่ จับคาตู้โทรศัพท์นั่นแหละ พรุ่งนี้ไม่มีของไปแจกให้ลูกค้าแน่เลย โอ้ไม่มีดิน เดี๋ยวค่อยลุงคุยกับไอ้ลุงนั่นอีกทีหนึ่งอ๋อ แต่ว่าน่าจะมีของพอขายนะคิดว่า แล้วก็มีต้นนี้ต้นหนึ่ง โอเค ไปเติมดิน ดีนะเรามีดินสต็อกอยู่ แล้วก็เปิดระบบน้ำ auto นี่ไม่ต้องรดน้ำเองโคตรสะดวก แล้วก็อันนี้ด้วย อ่ะ เปิดฝาเติมนม แล้วก็ระบบน้ำ auto เรียบร้อยโคตรง่าย วันนี้เราจะไปช้อปปิ้งกันอย่างเดียว แล้วก็ไปเอาเมล็ดที่เหลือด้วย ดินสี่ น้ำ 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 น้ำหนึ่ง แล้วก็ดิน ดิน ดินหกเลย อ่ะ แล้วก็อันนี้สักสี่สิบเผลอๆไม่พอด้วย แต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาดูกัน speed grow สักหน่อย โอ้โหเท่าไหร่วะ ขอดูอีกที ขอดูอีกที สองพันหนึ่งโอ้โห เอาเรื่องอยู่เนี่ย แต่ไม่เป็นไร พอมีเงินอยู่ Mixing station use mix product to ingredient to create unique เฮ้ย โต๊ะสำหรับ mix mix ของเหรอ เอาแล้วได้ของเล่นใหม่ โอ้แต่ของเต็ม ไว้ก่อนแล้วกัน แต่ว่าผมอยากได้บ้านเพิ่มอ่ะ บ้านเรามันเล็กอ่ะ สงสัยต้องรีบทำ quest แล้วแล้วมันจะได้ให้เราไปซื้อบ้านอื่นสักที Hey boss I've run out of the product วิมันขายของเก่งกว่าผมอีกเนี่ย มันขายหมดแล้วอ่ะ ฝากแม่งขายอย่างเดียวเลยดีกว่า ผมขี้เกียจไปหาขายเองแล้ว run out of product ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวได้เอาไปขายแน่ เตรียมตัวเลยน้อง เดี๋ยวพี่เอาไปฝากนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวไปรับสายคุณลุงเนลสันด้วย เฮ้ย ไอ้นี่นี่หว่าที่มันคลิปที่แล้วแม่งจะแทงเรา ผมว่ามันต้องล้างมือว่ะ อืม อืมอืมเป็นไงล่ะหุ้ยนี่ไงจะฟันจะฟัน โทษทีหนู ความแค้นอะเนาะมันมันแค้นนิดนึง ไปลงน้ำไปเล่นน้ำไป อันนี้ collect earning มาเอาตังมาอุ้ยได้เจ็ดร้อยแน่ เอาไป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 เอาไปขายหมด thanks boss นี่ ลูกน้องเราทำงานดีอะเนี่ย เดี๋ยวรับสายหน่อยดีกว่า ด้วยความช่วยเหลือของเบนจิ นายจะสามารถย้ายไปอยู่ในที่ที่แบบว่าสามารถสร้างสินสร้าง product ของสร้างสินค้าของเราได้มากขึ้น ได้เวลาทำโรงงานเหรอ selling high value product and selling high value product ได้เวลาจัดการแบบเป็นรูปแบบของโรงงานแล้วก็ขายสินค้าให้แพงขึ้น นายคงน่าจะรู้นะว่านายสามารถซื้อตัวเมล็ดพันธุ์เนี่ยจากอัลเบิร์ตได้แบบว่าตัวอื่นๆแบบหลากหลายพันแล้ว แต่นายสามารถสร้างสินค้าที่สามารถแบบว่าแตกต่างขึ้นไปอีกได้ด้วย mixing station หรือว่าไอตัวโต๊ะสำหรับ mix mix ของนี่แล้วก็จะมีแบบว่าเอฟเฟกที่แตกต่างกันออกไป เออลูกค้าของนายก็จะจ่ายเงินให้มากขึ้นสำหรับสินค้าเหล่านั้น อืม เยี่ยมเลยคุณลุง ถ้าจะเริ่มนะก็ไปซื้อ mixing station ก่อนจากที่ร้านแดนฮาร์ดแวร์นะ หลังจากนายซื้อแล้วนายก็หาอะไรสักอย่างมาลองผสมดูแล้วกันที่ร้านแก๊สมาร์ทอะไปซื้อได้ โอเค ขอบคุณมากครับคุณลุงเนลสัน มาผมพร้อมแล้ว mixing station แต่ห้องเราไม่เนี่ยกำลังหนูเลย ไม่รู้จะเอาไปวางไว้ไหนแล้วเนี่ย เอาเฮ้ยผมซื้อมาทำไมสองอันเนี่ย เอาอีกแล้ว ซื้อผิด แต่ไม่เป็นไรห้าร้อยเอง ซื้อไปเถอะ เอาไปขายคืนได้เหรอวะ เสียดายว่ะ เนี่ยมันลังหนูอ่ะ มันเล็กอ่ะ ผม <laughs> ไม่รู้จะไปวางไว้ไหนเนี่ย โอ้ย ไม่ไหวว่ะ เดี๋ยวผมขายล็อตนี้เสร็จแล้วเราไปเช่าบ้านดีกว่า มันเล็กเกิน เฮ้ๆได้เวลาทดลองแล้ว ที่นี่ก็กว้างพอสำหรับการ mixing เลยเนี่ย ดูดิ มีโต๊ะนี่ด้วย แต่ว่าไอ้ของพวกนี้เป็นของที่ผมเอามาทิ้งไว้นะ เพราะว่าไม่มีที่ไปวาง โอเค เริ่มกันเลย โอ้โห เครื่องปั่นโคตรพร้อม เราจะ mix อะไรก่อนดีวะ Mixer insert mixer โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปหาของมา mix กันเลยที่ร้าน เออ ร้านแก๊สเลยดีกว่า ผมจำได้อยู่มันน่าจะอยู่ทางนี้ ตำรวจมันชอบค้นตัวผมตลอดเลย เดี๋ยวต้องจัดของก่อน มันค้นตลอดจริงๆ เดี๋ยวคอยดูนะ เดินปุ๊บ เดิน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 ปุ๊บ อ่า เรียบร้อยคนแหละ โคตรไว โอเค เออ ไม่มีอะไรนั้นอ่ะ มันจะปิดเมืองทำไมก็ไม่รู้นะอุ้ยตำรวจแม่งจะชนผม โอ้โห มึงทำร้ายกูมาก โอเคสวัสดีครับ โอ้โห ตาแดงเลย ทำงานบ้างเหอะ มัวแต่เล่นของ เฮ้ย ไวอาก้า พูดเป็นเล่นน่ะ จัดมา ได้เวลา mixing แล้ว นี่ที่ผมถืออยู่ก็คือกระป๋องโค้กและ แล้วก็มีไวอาก้า คือแบบมันขายทำไมวะ แล้วผมกินได้ปะเออ ถ้ากินได้นี่แบบทึ่งเลยเนี่ย เอาเป็น โอ จี คุณละกัน คนมันชอบอ่ะ อ่ะ mix กันหนึ่งต่อหนึ่งก่อน mix กันเข้าไป ปึ๊บ หมุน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 สี่วิสี่วิได้ Aspen Dead Calming Tropic Thunder แล้วก็นี่ เมื่อกี้เราใส่ไวก้าใช่ไหม แล้วก็อันนี้เข้าไป แล้วก็โค้กหนึ่ง แล้วก็เริ่ม เอ้า โยนไงวะ อ๋อ โค้กมันเป็นน้ำนี่หรอ โอเค แล้วใช้ไงวะ โอเค ใส่เข้าไป เอาใส่ไปทั้งอันเลย <laughs> ปั่นทั้งอันเลย โอเค สามวิ สามวิ เรียบร้อย Dead Fuel Calming Energizing Tropic Thunder อุ้ยเป็นไงวะเนี่ย เรามีซองเปล่าวะ ผมอยากแพ็คเลยอะ โอ้โห แล้วบ้านเราอยู่ไกล ผมอยากเทสอะ มา เริ่มเลย โอ้ย ตัวดำเลย <laughs> ตัวดำเลย เฮ้ยทำไมผมตัวดำงี้วะ มืดปะวะ มันมืดขึ้นปะ โอ้ ตัวดำเมี่ยม ภารกิจวันนี้ผมว่าผมจะเอาตัวผลิตภัณฑ์ที่ผมแบบว่าดัดแปลงเรียบร้อยอะไปแจกจ่ายให้กับคนในเมืองแบบเป็นตัว test ผมอยากจะรู้ reaction แต่ละคนว่ามันจะเป็นยังไงกัน เดี๋ยวเราไปเริ่มแบบว่า ตัวที่มันแรงๆเลยดีกว่า เดี๋ยวต้องไปที่ร้านแก๊สก่อน แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมเก็บของก่อนแล้วกัน เอามามามา อันไหนที่แบบว่าดิบๆ ยังไม่ได้ทำยังไม่แปรรูปเอามาให้ผมให้หมด ส่วนในพวกของที่ต้องไปขายเนี่ย เดี๋ยวผมไปฝากไอ้ตัวนั้นขายหมดเลยดีกว่า ตอนนี้เราไม่ว่าง นี่ไงเบนจีกำลังทำงานอยู่เลย เบนจีหวัดดี เอาอันนี้ไปหน่อย เอาไปขายนะ ร่ำรวยร่ำรวย แต่ก็ก่อนก่อนอื่น เอาตังค์มาก่อน เออ โอเค เดี๋ยวผมจะจัดเป็นสิบ สิบ แล้วก็สิบแล้วกัน มาดูกันว่าอันไหนมันจะปังปัว อุ้ย เอา <laughs> โทษที โทษที โอ้โห ล้มเลย สมจริงเกิน มานี่มา เยี่ยม thank you ขอบคุณสำหรับเงิน สามสิบ เหรียญ เอาคนนี้ด้วยอะ ฟึบ อุ๊ย เวรกรรม เฮ้ย อุ๊ย อุ๊ย เฮ้ย ดุเกิน ดุเกิน ผมว่าผมต้องหาอาวุธป้องกันตัวบ้างแล้ว แถวนี้แม่งเถื่อน ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ แทงไม่โดนหรอก ไปแล้ว สวัสดีครับ อุ๊ย วันนี้ตาไม่แดงเว้ย เอาเป็น อันนี้ฟลู อันนี้ยาแก้ไข้ แก้หวัด ถ้ามันสิบใช่ไหม งั้นซื้อสิบเลย โดนัทนี่แม่งดูไม่ค่อยแปลกอะ เอาแบบแปลกๆหน่อย แล้วก็เมื่อกี้เราซื้อน้ำยาบ้วนปากไปนี่เอาอีกสาม ยาแก้ไข้อีกสิบ จัดมา แก๊สโซลีนอีกสิบ เราจะขายคนต้องใช้ถุงก็เอาถุงมาสัก ยี่สิบก่อน ของเต็มปะ โอ้เต็มอะ ไม่เป็นไร บ้านเราอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวเราไปเก็บก่อน โอ้ลุงโทรมาแล้ว อ่ารับก่อนก็ได้ โถ่เอ้ย ผลงานชิ้นแรกของนายก็ได้ออกมาแล้วใช่ไหมล่ะ มันมีผลข้างเคียงเป็นไงบ้างล่ะ ตัวเอ่อผลิตภัณฑ์นั้น แต่ละคนก็จะมีเอฟเฟกต์ของสินค้าที่ไม่เหมือนกัน อ๋อ ทดลองไปเรื่อยๆล่ะ แล้วนายก็จะเจอสินค้าที่มันแบบว่าโคตรดีตัวหนึ่งเลย นายรู้อยู่แล้วว่านายต้องเอาอะไรจากที่ไหน ฉันจะโทรหานายอีกครั้งเมื่อนายพร้อมที่จะแบบว่าสร้างสิ่งที่มันแบบว่ายิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก อืม โอเคครับลุง แต่ตอนนี้ผมอยากได้บ้านมากเลย Talk to the real estate agent นี่ไง นี่ไงผมกำลังจะได้บ้าน เอาแล้วอยากได้บ้านพอดีเลย โอเค เราใส่พาราเซตามอลก่อนเลย อันนี้มา สิบ ชิ้น แล้วก็เดี๋ยวเอานั้นมาใส่น้ำยาบ้วนปากเพิ่ม โอเคได้แล้ว ได้เป็น Dark Blood Paranoia เก็บไว้ ใส่ไป begin ชืบชืบใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เอ้ย เลย เอากลับมา เทไปหนึ่งจอกปรึ๊ดเริ่มกัน สามสิบ วิ โอเค จัดไป ต่อไปเป็นไวอาก้า แล้วก็ต่อด้วยน้ำมันเครื่อง แล้วก็ต่อด้วยยา โอ้สูตรนี้ สูตรนี้สุดจัดบอกเลย เดี๋ยวมารอดูผลลัพธ์กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวต้องมีลูกค้าคนแรกต้องโดนแล้ว ตอนนี้เวลากี่โมงเนี่ย มืดยัง ยังมีเวลาอยู่ ตอนนี้มาถึงขั้นตอนผสมน้ำมันแล้วนะครับ คนเรามันจะเล่นน้ำมันขนาดนี้เหรอแบบ jerry can fuel gasoline เก้าสิบห้า ผสมกับสินค้าของเรา โอ้โห ตอนนี้สีมันดำมากเลย มันยังใช้ได้อยู่เนี่ย จริงๆไอ้ green crack ของผมอะมันเขียวมากนะ แต่ว่าตอนนี้แม่งโคตรดำ เติมน้ำมันเข้าไปอีก โอ้ดำกว่าเดิมอีกชัวร์ สมต่อไป อีกแค่สอง ingredient นะครับ เราก็จะได้ super super duper ตัวยาของเราเนี่ย ดูดิ ดูอารยธรรมของเรา เลอะเทอะไปหมดเลย สีมันเฮ้ย เริ่มกลับมาดูดีไว้สีอะดูดิ ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็ตัวนี้ต่อ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่ใช่ Red Bull Red Bull โอเค เทเข้าไป Red Bull เพิ่มความปึงปัง แล้วก็จบด้วยยาแก้ไอ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง เฮ้ย ตัวนี้มันสีเขียวแล้ว มาดีอยู่ ดีอยู่ เริ่มดี อันนี้เป็นส่วนผสมสุดท้ายแล้ว จะเป็นยังไงนะ รีบๆออกมานะลูก ในที่สุดก็ถึงเวลานะครับ กับตัวยาตัวใหม่ของผม Wedding Crystal Crystal แล้วก็มีแบบ Wedding ตอนนี้ผมตื่นเต้นมากเลย แพ็คเสร็จปุ๊บ นี่สวยๆเลย แล้วก็ไปดูกันคนแรกจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวหาเหยื่อก่อน เหยื่อมันจะอยู่ที่ไหนได้เนาะอ่า เจอแล้วเหยื่อคนแรก ผู้หญิงซะด้วย จะไหวไหมเนี่ย ชอบแบบ bright eye แบบว่าตาสว่าง มีความสดชื่น แล้วก็กระปรี้กระเปร่า ของผมแม่งครบเลยอะ่ะ แบบว่าในเรื่องไม่ดีนะ แต่ว่ามี bright eye ด้วย มา ลองสักหน่อย สักอันนึง โอเค ขอลอง test หน่อยนะคะจืบโอ้โห ตัวดำหุ้ยตาสว่างเลย หัวล้านเลย เอาอ้วกอีก เอาหาย โอ้โห ของแม่งโคตรแรง คนถัดไปอยู่ไหน อยากลองของกันไหม นี่นี่นี่คนนี้ คนนี้ชอบสั่งของเราบ่อย ผมจำหน้ามันได้ เฮ้ยมันโอ้โหไม่เอาวันนี้ไม่เอาเว้ย คนนี้ล่ะ โอ้ยคนนี้ก็ไม่เอาเว้ยเจ๊ เดี๋ยวหาเหยื่อรายต่อไปก่อน ต้องมีผู้โชคดีห้าคนนะเนี่ย ทำไมไม่ค่อยเจอคนเลยเนี่ย พอเราทำของเสร็จเนี่ย นี่หาแม่ค้าคนนี้ดีกว่า เขาชอบแบบว่า test ของ อ่า นี่เลย wedding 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 crystal ไป ลองของ ขายได้ เก้าสิบเจ็ด เองเหรอวะ โคตรน้อย โอ้โห ตาสว่าง ตาสว่างตัวดำผมร่วง อาการข้างเคียงเว้ย เป็นไงบ้าง โอ้โห ตาอย่างสว่าง จะยืนขายของไหวไหมเนี่ย เฮ้ย แต่คนนี้ไม่หายตัวเว้ย โอ้ แต่ว่าเสียดายอ่ะ ผมใส่ของไปอย่างเยอะอะ แต่ว่ามันได้น้อยจัง ราคามันได้แค่ เก้าสิบ กว่าบาทเอง สวัสดีครับคุณป้า อุ๊ย วันนี้ตาแดงเลยเว้ย นี่นี่อันนี้ชอบซื้อของจากเรา เอาไป ผมขาย ร้อยเจ็ด ซื้อหน่อย อ่า ลองของหน่อย เอาลองทุกคนเลยมา โอ้ คนนี้ยังไม่เคยซื้อขายกับเรา อ้าว ของฟรี ของฟรี โอ้ เป็นไงบ้าง โอ้โห ตาสว่างกันเลย คนนี้ก็ตาสว่าง เดินแบบ เดินงงเลยอะ ดูดิ หัวไหม้เลย โอ้โห แต่ยังมีหนวดอยู่ เท่ว่ะ และผู้โชคดีคนสุดท้าย ตกไปที่หนุ่มทาโก้ โอ้โห ตาแดงอดแล้ว มันเพิ่งเติม งั้นก็เป็นไอ้หนุ่มเสื้อส้ม ที่เมื่อกี้มันปฏิเสธดีลเรา โอเค จัดไปหนุ่ม นี่เอาราคาน้อยๆด้วย มาดูกันว่าตัวมันดำอยู่แล้ว มันจะดำขึ้นกว่านี้ไหม โอ้โห ตัวมันขาวเฉย โอ้โห อะไรวะเนี่ย นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้โห ตัวแม่งขาวเฉย แล้วอ้วกอีก ขอโทษทีของมันแรงอะเนาะ โอ้โห อย่างกับไฟสองทาง เดี๋ยวเราจะต้องไปคุยกันที่ Real Estate Agent เหมือนว่าจะมีให้เรา เอ่อ ซื้อที่ดินได้แล้วเนี่ย แล้วก็มีการคุยกับ Dealership Manager แล้วก็คุยกับช่าง นี่ผมเหมือนผมจะยังไม่ได้พาให้ทุกคนไปดูนะครับว่า อาร์ วี ผมมันบึ้มที่ไหน นี่เลย เดี๋ยวพาไปดูเศษซากอารยธรรม นี่เลย อาร์ วี ของผม เละตุ้มเป๊ะ ไม่เหลือชิ้นดี ปรึ้ง เยี่ยม ได้เวลาซื้อบ้าน บ้านผมจริงๆผมก็ยังไม่ได้ดูเลยเนี่ย บ้านเราหรูหราแค่ไหน เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองเช็คดูอีกทีนึงแล้วกัน นี่ไง Property for sale บังกะโล ที่จอดรถหนึ่ง บาน สองหมื่นห้าพัน หรือเราจะเก็บไปได้ สองหมื่นห้าพัน หรอ แต่ผมว่าถ้าเรามีพื้นที่เยอะกว่านี้เราก็คงได้เงินเยอะกว่านี้ แล้วก็ได้ซื้อบานง่ายๆ แล้วก็ถ้าไล่บานเนี่ย น่าจะซื้อนี่สบายเลย งั้นซื้อบ้านก่อนละกัน โอเค ผมขอซื้อบ้านครับ หกพัน ใช่ไหม นายต้องการไง uh, yes outstanding the property has been transferred your name แล้วบ้านเรามันอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ไง บังกะโลอยู่นู่น ไปเส้นไหนได้ ตรงไปทางนี้ แล้วก็ โอเค เข้าใจแล้ว นี่ไงบ้านของผมมาถึงแล้ว โอ้โห มาถึงก็เจอไอ้นี่เลย ไหนทิ้งที่ไหนได้บ้างเนี่ย นี่แน่ โยนบ้านชาวบ้านเลย โอเค เรามาสำรวจบ้านกัน เปิดประตู นี่คือบ้านของเราแล้ว มีทางออกข้างนอก มีแบบนั่งกินลมชมวิว มีวิว เฮ้ย ราคา คือแบบราคากับวิวนี่แบบว่าสวนทางกันมาก ราคาถูกมาก หกพัน มีโคตรหลายห้อง มีห้องวางรูป เปิดปิดไฟ นี่ห้องนี้ใหญ่พอสำหรับสร้างแบบว่า โอ้โห สบายเลยอะ่ะ คือผมจะทำเป็นฟาร์มย่อมๆได้เลยเนี่ย ชิลๆเลยแต่ว่าแย่อย่างหนึ่งคือเบนจิแม่งอยู่ไกล เราจะต้องเดินทางไกลเพื่อไปหาเบนจิ แล้ววันนี้ภารกิจผมก็เสร็จสิ้นนะครับ ได้บ้านทั้งหลังแล้ว โอ้ หกพันเองถือว่าถูกมากนะฮะสำหรับบ้านหลังหนึ่ง ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบ้านผมเนี่ย หลังจากที่ผม renovate แล้วเนี่ย ข้างในจะเป็นยังไง ตอนนี้ยังเป็นอย่างนี้ฮะจำไว้ก่อนนะฮะว่า before เนี่ยเป็นอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า after เนี่ยจะเป็นยังไงโอ้แต่บ้านสวยเนี่ย โอ้โห แบบมีซิงค์มีทุกอย่างเลยโคตรดีอ่ะ ถึงมันจะชื่อบังกะโลเหอะ